ขอนำเสนอวีดิทัศน์นำเสนอโครงการสุขาดี มีความสุข เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการปรับปรุงและยกระดับคุณภาพห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานสะอาด สวยงาม และถูกสุขลักษณะ เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยที่ดี และสร้างความสุขในการใช้ชีวิตของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ มีห้องน้ำชาย แปด ห้อง ห้องน้ำหญิง แปด ห้อง พื้นห้องน้ำแห้งสะอาดสว่างและไม่ลื่น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สะอาด ไม่มีคราบสกปรก พื้นแห้งอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ปกติ น้ำใช้สะอาด มีป้ายห้องน้ำชาย หญิง ขนาดมองเห็นได้ชัดเจน สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สวยงาม เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ จัดให้มีการทำความสะอาดและดูแลเป็นประจำ ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม มีการแยกห้องน้ำสำหรับชายและหญิง และมีสิ่งอำนวยความสะดวก ไฟฟ้าสว่างเพียงพอ ไม่ตั้งอยู่ในที่ลับตา มีที่กักเก็บสำรองน้ำ ไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน